ตรงนี้ได้หลายดอกอยู่ค่ะ ดอกเล็กๆแหมหมาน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  นึกว่าหนังไก่ค่ะ ดอกสวยๆที่ไหนได้ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ ก่อนจะขึ้นเขาโทรบอกสามีก่อนว่าฉันขึ้นเขานะ เขาก็บอกว่า อือหือ อึ๊บ นี่ค่ะ โอ้ยเอาดอกนี้ก่อนเลย ยังได้อยู่ โอ้โห หาดอกอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะเนี่ย ขาใหญ่ๆเนี่ย โอ้เพื่อนๆมันชันอ่ะเนาะ ต้องขอโทษนะ ยึกยึกยักยัก โอ้โห โอ้โห ดูสิ สมบูรณ์มากเลย Yes นี่เพื่อน สวยค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ อุ้ยนุ่นเห็ดหนังไก่ แม้นานๆจะได้เจอดอกสวยๆอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห วันนี้บอกกับบอสว่าฉันหวังว่าเธอจะไม่ส่ง message หาฉันนะคืนนี้ ป้าทำงาน8 วัน 9 วันติดๆกันแล้วค่ะ ไม่ได้มีวันหยุดเลยสักวันหนึ่ง นอนตื่นตี 4แต่เมื่อคืนก็เลิกงานแล้วไง เราก็มีเวลาขึ้นเขา ทำคลิปวิดีโออีก ให้เพื่อนๆดูกัน นี่ค่ะ อือหือ สุดยอด สวยยังสวยอยู่อะอยากได้แบบนี้อะสัก5 กิโล หาที่ไหนเนาะ5 กิโลเนี่ย ถ้าไม่ได้พรุ่งนี้ก็ต้องขึ้นข้างบนอีก คนก็เสียวเขายิงสัตว์กันนะคะ เพื่อน สวยไม่หยุดยั้ง อือหือ ดูสิคะเพื่อนๆ สวยเลิศเลย ป้าเอามาให้หมดแล้วนี่ ลูกเล็กลูกน้อยเอามันหมดเลย นี่มีหน่อยหนึ่ง มาเที่ยวหน้าเราก็จะเห็นเขาเติบโต ค่ะเพื่อนๆดูสวย โอ้โห อย่าให้หนอนกินเลย ขาใหญ่ๆอย่างเงี้ย เสียดาย นี่คาดว่าหนอนไม่ได้กินนะคะเนี่ย โอ้ยบุญของเจ้าแล้ว ดูสิคะ ทนุถนอมอย่างดีไม่ให้แตกค่ะเดี๋ยวไปดอกใหม่ นี่ค่ะ โอ้ ไม่รู้ว่าอะไรไปโดนเขาแตกแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังสวยอยู่ขออย่าให้มีหนอนนะคะ นี่ค่ะ หวังว่า นี่ค่ะ คิดว่าคงไม่นะ ไม่นะ โอ้อย่าบอกว่าไม่สิ กินจริงๆแม่ขาก็เอาค่ะนี่ หนึ่งดอกค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่กิน ขออย่าให้กินเลยเพราะว่าถือลงไปหนักแล้ว ขอสดๆเลย ดอกก็เอานะคะดอกอะ เราทนุถนอมมากเลย ไม่รู้อะไรมาเหยียบเขานะคะเนี่ย ดอกยังได้อยู่เลย ยังได้อยู่ค่ะเพื่อนๆนู่นนะ ใต้กระถางนู่นนะ ได้อยู่เลย แต่อันนี้คิดว่าคงไม่ได้แล้วล่ะอันเนี้ย จักอะไรเหยียบเละไปเลย เราเห็นที่มันขายที่ห้างอ่ะ แห้งจะเน่าไม่เน่าแหละ ขายโลนึง300-400ป๊าบ ขายโลละ100มันก็ไม่อยากจะซื้อกันมันจะไปซื้อของแพงๆกัน แต่คนที่นี่เขาซื้อเขาก็ไม่ได้ซื้อเยอะนะคะเพื่อนๆ เขาซื้อ 2-3 ดอกไปทำน้ำซอสแค่นั้นเอง เมื่อวานนี้ก็เก็บแล้วก็เอาให้พ่อสามีเลย ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ให้พ่อสามี เขาจะไปผัดไปอะไรก็ไม่รู้น่ะ ผัดอะไรก็แล้วแต่ให้แล้วอะทำความสะอาดให้เสร็จเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ3 4 5 ดอกนู่นตรงนู้นอีกดอกหนึ่ง เก็บกันเลย นี่ค่ะหนึ่งดอก เดี๋ยวค่อยไปตัดตรงนู้น สวยทุกดอกเลยค่ะ เดี๋ยวหนอนกินไม่กินไม่ เดี๋ยวไปดูกัน ไปลุ้นกันนะคะ มีหนอนหรือเปล่า ไหมเพื่อนๆ โอ้ เสียใจ เสียใจจังหนอนจ้ะ อันไหนที่มันเกิดนานแล้วมันก็จะเป็นหนอนนะคะ เสียดายจัง นี่มันก็แก่หน่อยนะคะ แต่ว่ามันก็ได้อยู่ ลุ้นไปเลยว่ามีหนอนไหม แม่เจอหนังแกะสักฝูงนึงเนาะ แบบที่เราเคยเก็บกันอะ แต่ตอนนี้มันไปหมดแล้วไง ก็ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อย่างสวยเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ดอกอลังการค่ะ สวยงาม อือหือ ขายักษ์ใหญ่ ได้อย่างนี้สักกลุ่มเบลอเบลอหน่อยอะ ขาเบลเริ่มเลยค่ะ ปราศจากหนอนนะคะ อันนี้น้ำหนักดีค่ะ หลานโทรมาบอกว่า ให้มันเกิดละ ให้มันเกิดป้า1,000โอ้โห มีน้ำใจจริงๆในหลานก็ นี่สวยมาก สวยนะคะเนี่ย ขาอยู่ไหนเนาะ ขาอยู่ทางนี้ค่ะ โอ้โห ได้มาทั้งยวง ไปทำอีกทีนะคะ เนี่ยสวยค่ะ อุ้ยไม่เอาพี่ท่าค่ะ นี่ค่ะ สวย เก็บเห็ดวันนี้นะมุดอย่างเดียวเลยนะคะ มุดอย่างเดียวถึงจะได้เห็ดค่ะวันนี้ หนังไก่ เบาๆค่ะอันนี้เห็ด ขาเล็กๆเบาๆเลย แต่ก็เอาไปเถอะ ช่วงนี้เห็ดน้อยไม่ค่อยมีละ ดอกบางๆเบาๆ นี่ค่ะ ยังมีดอก เก็บอยู่ ค่ะเพื่อน